สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ วิดีโอนี้นะคะจะสอนในเรื่องการหาค่าระดับเอาต์พุตจากสมการพีชคณิตบูลีนค่ะ ถ้าพร้อมที่จะเรียนกันแล้วไปกันเลยค่ะ ค่าคงที่บูลีนนะคะมีแค่ 2 ค่าคือ 0 และ 1 โดยทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะมักมีความหมายคือ ถ้าลอจิก 0 เป็น off ลอจิก 1 จะเป็น on ถ้าลอจิก 0 เป็น low ลอจิก 1 จะเป็น high ถ้าลอจิก 0 เป็น open switch ลอจิก 1 จะเป็น close switch และถ้าลอจิก 0 เป็น false ลอจิก 1 จะเป็น true ค่ะ พีชคณิตบูลีนนะคะมี 3 แบบนะคะ 1. การรวมทางลอจิก คือการบวกหรือตัว OR 2 นะคะ การคูณทางลอจิกหรือ AND และ 3 นะคะ การคอมพลีเมนต์ทางลอจิก คือการกลับค่าหรือตัว NOT ค่ะ 1 นะคะ OR operator นะคะ ถ้ากำหนดให้ A และ B เป็นตัวแปรที่เอาไว้เก็บค่า 0 และ 1 จะได้ว่า A or B เท่ากับ x อ่านว่า A or B เท่ากับ x ค่าจากการ OR จะได้ตามตาราง truth table นะคะ ก็คือ 0 OR 0 ได้ 0 0 OR 1 ได้ 1 1 OR 0 ได้ 1 และ 1 OR 1 ได้ 1 ค่ะ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว OR นะคะ OR นะคะจะให้ output เป็น 1 เมื่อมี input แค่ค่าตัวใดตัวหนึ่งมีค่า 1 OR จะให้ output เป็น 0 ได้แค่กรณี input ทุกค่ามีค่าเป็น 0 ทั้งหมด และผลการรวมเลขแบบพีชคณิตบูลีนแบบ OR นะคะคำตอบจะมีค่า 0 หรือ 1 เท่านั้นค่ะ 2 นะคะ and operator นะคะ ถ้ากำหนดให้ A และ B เป็นตัวแปรที่เอาไว้เก็บค่า 0 และ 1 ของ and จะได้ว่า A and B เท่ากับ x อ่านว่า A and B เท่ากับ x ค่าจากการ and จะได้ตามตาราง truth table นะคะ ก็คือ 0 and 0 ได้ 0 0 and 1 ได้ 0 1 and 0 ได้ 0 และ 1 and 1 ได้ 1 ค่ะ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว and นะคะ and นะคะจะให้ output เป็น 1 เมื่อมี input ทุกตัวมีค่า 1 ทั้งหมด and นะคะจะให้ output เป็น 0 เมื่อมี input ตัวใดตัวหนึ่งมีค่า 0 ผลการรวมเลขแบบพีชคณิตบูลีนแบบ and นะคะคำตอบจะมีค่า 0 หรือ 1 เท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ not operator นะคะ not เป็น operator ที่มี input เข้าแค่ 1 ตัวเท่านั้น x a not หรือ not a นะคะ อ่านว่า not a ก็จะได้ตามตารางนี้นะคะ not 0 ได้ 1 และ not 1 ได้ 0 ค่ะ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว not นะคะ เมื่อใส่ not เข้าไปค่า input จะกลับค่าไปเป็นอีกค่าหนึ่งทันทีค่ะ และถ้าใส่ voltage เข้าไปใน not gate นะคะ จะได้ค่า output ออกมาเป็นค่าตรงกันข้ามทันทีค่ะ หาค่า output จากสมการวงจรลอจิกนะคะ 1. ต้องหาสมการบูลีนจากลักษณะวงจรลอจิกก่อน 2. ใช้ตาราง Truth Table หาคำตอบ output แบบทุกกรณี หรือใช้กรณีแทนค่า input เข้าไปในสมการลอจิกก็ได้ 3. ต้อง not ก่อน 4. ทำตามเงื่อนไขในวงเล็บก่อน 5. ทำ and ก่อน or เสมอ และ 6. ถ้ามี not อยู่บนวงเล็บ ให้ทำในวงเล็บก่อนแล้วค่อย not ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะกำหนดให้ input A เท่ากับ 0 B เท่ากับ 1 C เท่ากับ 1 และ D เท่ากับ 1 จงหา output นะคะ ก็จะได้สมการ x เท่ากับ not A and B and C and A or D not ก็จะได้ x เท่ากับ not 0 and 1 and 1 and 0 or 1 not ค่ะ x นะคะก็จะมีค่าเป็น not 0 and 1 and 1 แล้วก็ not 1 นะคะ ต่อมาก็จะได้ 1 and 1 and 1 และ and 0 นะคะค่า x นะคะก็จะเท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะกำหนดให้ input A เท่ากับ 0 B เท่ากับ 1 C เท่ากับ 1 และ D เท่ากับ 1 ค่ะ จงหา output นะคะ ก็จะได้สมการ x เท่ากับ not A and B or D or not C ค่ะ ก็จะแทนค่านะคะ ก็จะได้ x เท่ากับ not 0 and 1 or 1 or not 1 นะคะ x จะเท่ากับ 1 and 1 or 0 ก็จะได้ x เท่ากับ 1 and 1 or 0 ก็จะเป็น x เท่ากับ 1 or 0 คำตอบของ x ก็คือ 1 นั่นเองค่ะ ค่ะก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆมาให้ลองทำกันดูนะคะ ซึ่งจะมีใน 2 ข้อตามโจทย์นี้เลยค่ะ ลองทำดูกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอสอนหรือจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ